ถ้าใครกำลังมองหาปลาฝูง ถือว่าคุณโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมานำเสนอปลาฝูง อี พี สอง ทุกคนลองทายสิคะว่าปลาฝูงที่ตักขึ้นมา นอกจากปลากระโห้เทศแล้ว ยังมีปลาอะไรอีก ปลายี่สกไทยนั่นเองค่ะ น้องมีจุดเด่นที่ลายด้านข้าง ข้างละเจ็ดแถบ จึงเรียกว่า Seven Line Barb มองมองไปก็เหมือนเสือเหมือนกันนะคะเนี่ย บางพื้นที่จึงเรียกน้องว่าปลาเสือด้วยค่ะ เห็นลายสวยๆแบบนี้ของมันต้องมีแล้วไหมคะ และตอนนี้เรามีขนาดอยู่ ห้าถึงหก นิ้ว ขายตัวละ หกสิบ บาท แต่ถ้าใครเหมาหมดเราลดให้พิเศษเลยค่ะ เหลือตัวละ สี่สิบ บาทไปเลย สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางเหล่านี้เลยนะคะ ฟาร์มของเราตั้งอยู่ชลบุรี สนใจมาพูดคุยกันได้ทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย